เอาลงเอาลงมันบังเลย
อืม เอา10 วิ
จากโลกนี่ดิ เสียงมันบ่ยาวดอกพ่อน่ะ เพราะว่าแต่เดี๋ยวมันดีเป็นจี้
ดีเป็นที่ เบาเบาเบาลิ้นเบามาก เบารุนแรงเลยเหรอ
โอ้ น้ำเตยบ่เห็น ดี เนี่ย เจ้า
เป็นประวัติศาสตร์มาครับศิลปชัยมาครับบังต่อไป
Jโพธิ์ดำ 320
ขยับออกจักหน่อยครับเจโพดำราคาที่320ผู้ใดชนครับอบตนาหยาบนี่ละ กะทิหยาบตัวโทรไปหาเมียเขาตึงขึ้นเนาะ ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับเจโพดำ
อัมพวันถึงสายมาเลยครับ70ราคาอัมพวัน
เจโพดำครับยุคใหม่ครับเจโพดำอาจารย์บางนี่ผมบางเจโพดำเนี่ยอาจารย์ผมก็ลงให้ได้คิวหนึ่งอยู่ด้วยอาจารย์ ได้คิวครับชิงน้ำเขาอยู่ได้ชิงรางวัลนั่นไปบ่ ไปกับเฝ้าบอกนะครับเพราะว่าผมจะลงคิวให้แล้ว เบามาอยู่ครับอยู่น้ำได้แบ่งกันได้นั่นคือของครับศิลปชัย ลากตากมาอยู่ครับของเจโพดำ ยอดข้อติดละละติดละละ บังไฟใหญ่มันบ่คือบังไฟน้อยเดี๋ยวกันติดสูงซ้ำนี่ก็ถือว่านะครับ ราคาซ้ำนี่มันได้รุ่นอยู่เด้อ ประเภทต่อประเภทลองมึงไปก่อน ตัวเหลี่ยมแม่แม่อยู่ทางซ้าย ไปทางขวานั่นเป็นขวางครับศิลปชัย220ผ่านไปศิลปชัยครับ
7585 ราคา
เอาอย่าซูโม่เบิ่งดู
เริ่มเบรกเริ่มมาครับเจโพดาม
โอ้
เมื่อนั่นก็ต่อกันครับนี่แล้ว
300 เศร้ากินน้ำจะ5,000นะครับนี่สูงไป
ก็บ่กินหลายได้เลยกินหาที่นึง
ก้มไรปานนี้ครับบางก้อนนี่